สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ อำนวยการสอนโดย ท่านดร.สุรชินวิเศษลา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ และท่านรองพัทินันท์เรืองหิรันเตชกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ วันนี้พบกับคุณครูหน่องอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต วรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 59 เลยนะคะ บทที่ 5 ภาพวาดของสีเทียน เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เธอรู้จักสีเทียนไหม สีเทียนไม่ใช่แท่งสีสำหรับระบายภาพ แต่เป็นชื่อน้องชายคนเก่งของฉันเอง บางทีฉันคิดว่าเขาเป็นสีเทียนจริงๆ เพราะเขาวาดภาพเก่งมาก เก่งกว่าฉันเสียอีก สีเทียนวาดทุกอย่างที่อยากวาด วาดภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ เสือ กวาง ผีเสื้อ แต่ที่สีเทียนชอบวาดที่สุดคือไดโนเสาร์ เวลาสีเทียนวาดรูปไดโนเสาร์ เขาลากเส้นโดยไม่ยกมือเลย ไม่ใช้ยางลบด้วย วาดทีเดียวก็เป็นรูปไดโนเสาร์คอยาวๆ หน้าตาดูตลก วันหนึ่ง พ่อกับแม่พาเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นครั้งแรกที่ฉันกับสีเทียนได้ไปเที่ยวที่นั่น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใหญ่สมชื่อ มีภูเขา ป่าไม้ น้ำตก สัตว์ป่า และมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด พ่อบอกว่า วันนี้เขามีงานเทศกาลเขาใหญ่ มีประกวดวาดภาพ คัดลายมือ และอ่านทำนองเสนาะ เรื่องรักษาป่า มิน่าล่ะ พ่อกับแม่ถึงได้พาเรามา ก่อนการประกวด มีดนตรีแสดง และมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมาเล่าเรื่องเขาใหญ่ เล่าเรื่องป่าไม้และสัตว์ป่า ทั้งยังเล่าเรื่องคนใจร้ายที่ลักลอบมาตัดไม้และล่าสัตว์ เขามีภาพถ่ายให้ดูด้วย ฉันเห็นกวางแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งถูกฆ่า ลูกของมันยังเล็กอยู่ น่าสงสารจังเลย แม่ส่งฉันเข้าประกวดอ่านทำนองเสนาะ แม่บอกว่า ฉันอ่านทำนองเสนาะได้ดี พ่อพาสีเทียนไปประกวดวาดภาพ สีเทียนหันมาโบกมือให้ฉัน แล้วบอกว่า จะวาดรูปมาฝาก ฉันยิ้มให้สีเทียน ก่อนจะตามแม่ไปที่เวทีประกวดอ่านทำนองเสนาะ เด็กๆมาร่วมอ่านทำนองเสนาะกันหลายคน เจ้าหน้าที่นำข้อความที่ให้อ่านประกวดมาแจก แล้วบอกให้เราซ้อมอ่านกันก่อน เป็นคำประพันธ์ที่ไพเราะมาก ฉันจะลองอ่านให้เธอฟังนะ
รักษาป่า
เอ่ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขเสียง คนขาวราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คน ไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ ไว้ทดแทน
ฉันอ่านเพราะไหมล่ะ แต่แม่บอกว่ายังออกเสียงผิดอยู่หลายตอน เช่น ยังออกเสียงตัวรอเรือ ลอลิง ไม่ชัด และต้องเว้นจังหวะให้ถูก แล้วแม่ก็อ่านให้ฉันฟัง เสียงใสเชียว จนคนข้างๆหันมาดู แต่แม่ก็ไม่สนใจหรอก แม่อ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมาก ฉันฝึกอ่านตามแม่จนคล่อง เธอชอบคำประพันธ์ที่ฉันอ่านบ้างไหม ลองอ่านวรรคนี้ดูสิ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน พออ่านถึงตอนนี้ ฉันนึกถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เล่าให้ฟัง ฉันอยากให้คนไทยทุกคนรักป่า ไม่ตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้บ้าง ฉันอยากเห็นทุกหนทุกแห่งมีป่าอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอาศัย มีเสือ ช้าง กวาง และผีเสื้อสีสวย เหมือนป่าที่เขาใหญ่ เธอคิดเหมือนฉันไหม วันนั้น ฉันไม่ได้รางวัลที่หนึ่งหรอก แต่ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ฉันได้รางวัลที่สอง ได้หนังสือเรื่อง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นรางวัล แม่บอกฉันว่า ไม่ต้องเสียใจ คนเราไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไป เป็นที่สองก็ได้ แม้ว่าลูกจะไม่ได้รางวัล แม่ก็ภูมิใจที่ลูกได้ร่วมกิจกรรม ฉันก็อยากบอกเธอว่า ฉันไม่เสียใจ ฉันดีใจต่างหาก ที่ได้มาอ่านเรื่องดีๆอย่างนี้ สีเทียนยังเป็นน้องชายคนเก่งของฉันเสมอ สีเทียนได้รางวัลที่หนึ่ง เขาชนะการประกวด ได้รับรางวัลเป็นดินสอสีหลายกล่อง มีทั้งสีไม้และสีเทียน พ่อกับแม่ยิ้มแก้มแทบปริ พ่อเที่ยวเดินบอกใครต่อใครว่า วันนี้ลูกของผมได้รางวัลทั้งคู่ พร้อมกับชวนฉันและแม่ไปดูภาพวาดของสีเทียน ภาพของสีเทียนที่ได้รับรางวัล ติดอยู่ที่กระดานดำหน้าเวที ฉันรู้ได้ทันทีว่าภาพไหนเป็นของน้องชายคนเก่งของฉัน ภาพวาดของสีเทียนน่ารักมาก เขาวาดรูปป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเสือ ช้าง กวาง ลิง นกเงือก ผีเสื้อและสัตว์ป่าอื่นๆ อยู่ร่วมกันกับเด็กๆ อย่างมีความสุข และมีไดโนเสาร์คอยาวด้วย นักเรียนก็ได้อ่านเรื่อง ภาพวาดของสีเทียนจบไปแล้วนะคะ การบ้านวันนี้ ให้นักเรียนคัดบทอาขยานเรื่องรักษาป่า ลงในสมุดนะคะ คัดตัวบรรจงให้สวยงามนะคะ แล้วก็อัดคลิปตัวเองท่องบทอาขยานเรื่องรักษาป่า ส่งมาเป็นการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ